เพิ่นมีความกระตือรือร้นอยากเฮ็ด YouTube เพิ่นก็ให้
สามีบ่ได้ลงคลิปมาเป็นสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาแม่นบ่
แม่น
มีความปีติ
โทรศัพท์ลงคลิปบ่ได้
ดีใจแฮงหลาย
ดีใจ
นั่งจนน้ำตาซึมพี่น้องเอ้ย ยกยกกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ อืม สายหูฟังสีเหลืองน่ะเนาะพี่น้อง
สีเหลืองสายฟัง
แม่นเพิ่นได้มาแล้วเด้อ ตอนนี้สาวลาวก็หาก็มาแต่ปากซ่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจแฮง
ไปหาแต่เช้าๆพุ่นแหละ ไปขายปลาแดก ผู้อยู่ในนี่บ่อยากซื้อปลาแดกนำบ่เนาะ
นี่เฮ้ย เตี้ยปลาแดก
มีปลาแดกมีแจ่วอันน่ะแจ่วบอง เออ มาแต่ขายปลาแดกอยู่นี่สาวลาวก็สิพา ทุกทุกคนมาพบมาพ้อกับสาวลาวสินเก่าสิ บ่มีหมู่บ่เนาะเปิดดอกเดียวนี่บ่ ดีพ่อแม่พี่น้องและ Fc ทุกทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวสินเก่าสินเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็มีของ สิไปเซอร์ไพรส์สาวเมเนาะ ผู้ใหญ่คือเราได้รับทุนจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นเห็นความลำบากของสาวเม ที่ว่า เออบ่มีโทรศัพท์หาถ่าย คลิปลง YouTube เนาะพี่น้องเพิ่นก็เห็น ความ ลำบากขัดเขินและเพิ่นก็มี เมตตากรุณาเนาะเอ็นดูสาวเมเนาะเพิ่นก็เลย ส่งเงินมาให้สาวลาวไปซื้อโทรศัพท์ให้สาวเมเนาะพี่น้อง นี่ ชื่อเรลมีเนาะเรลมี เก้า เอ เนาะพี่น้อง คือสาวลาวก็ไปซื้อมาแล้วเนาะ เรลมีก็ได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งสาวเมว่าสิตื่นเต้นส่ำใดแหละก็ไปเบิ่ง ให้สาวเมรีวิว โทรศัพท์เราเองเนาะเพราะว่าสาวลาวเป็น ผู้ที่ว่ามาซื้อให้เพราะว่า
ในช่วงนี้
ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่ได้มาซื้อให้สาวเมก็ขอขอบใจหลายๆเนาะเดี๋ยวเราตื่นเต้นจำ
เรามาเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง
ส่ำใดเราก็สิ เอ้ามีผู้บ่หลับ มากับแพนด้ามากับบ่าวไว เอ้าหลับบัดยังมาลุกสบายดีอยู่ อ้าวก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ ตอนนี้เราก็สิมุ่งหน้าไปเรือนสาวเมกันเนาะพี่น้อง เราสิไปเซอร์ไพรส์ลาว ได้หยัง ตอนนี้เราฮอดเรือนลาวแล้วได้พี่น้อง
นั่งนี่มะ
เรือนชาวสอน ตอนนี้เฮาก็ฮอดเฮือนสาวเมแล้วพี่น้องสาวเมอยู่อยู่บ่นอ
โยโย่อยู่พี่
อยู่พี่เฮ็ดหยังอยู่ในหั่นน่ะอืม
สบายดีพี่น้องนี่สาวลาวเด้อพี่น้อง
สบายดี
ทีมงานมาหามือนี้
เออ
แปลกๆนะพี่น้อง
<laughs> แปลกๆว่ะ
บอกว่าพี่ยัง
ฮะอันนี้สาว
นั่งโซเลกันอยู่ว่าอันเจ้าพ่องว่าเจ้าพ่องสิมาหาว่าฉันอย่างโซเลกันย่านไม่หนีเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ย่านมีหนีบ่เออเฮามีแนวเฮามีแนวสิให้หั้นนะให้เบิ่งเองเออ
อยากเนาะเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งซะก่อนบ่แม่นยังอย่าล้นเด้อนั่งได้อันนั้นนั่ง
<laughs>
เอ้ยหิวข้าวแล้ว
โบกหากับมือออกได้นี่
ว่าเดี๋ยวเฮาสิมากินข้าวนำสามีนี่แหละ
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่ากล่องยังยังบ่กล้าขาย
<laughs> ยังบ่กล้าใครยังบ่เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ะเขาให้กล่องยังยังบ่กล้าเบิ่งยังบ่กล้าเบิ่ง
โอ้ ยพี่น้องดีใจแฮง
<laughs> ดีใจแฮงอืมดีใจบ่สามี
ดีใจแฮง
ดีใจบ่ดีใจน้ำเจ้าน้ำเด้อ <laughs> เอาพี่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำแหน่ยังบ่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะพี่พี่พี่
ตายไปเลยพี่น้อง
วันนี้เสือมันเด้อ
ดีใจบ่
ดีใจแฮง
หาเสือมันใส่วะ
ยี่ห้อยังเอ้ย
แล้วมี
หวายตัวพี่เจ้าจาน
<laughs> เลี้ยวมีเลี้ยวมี เดี๋ยวนี้สามีเราดีใจ
ดีใจพี่น้อง
ดีใจเรา
เฮาสิแกงใหม่สู่เฮากิน
เราตื่นตัน
ดีใจแฮง
ดีใจตื่นตัน มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ให้สามีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็เพียงผู้ใหญ่ใจดีเฮาจากฝั่งไทยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงสามีแล้ว
มึงดู ใช่
<laughs> เป็นไงสามี
ดีใจ
ดีใจหลายๆ
ขอบคุณหลายๆผู้ได้เฮ้ย
อืมอันนั้นผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยขอบคุณหลายๆที่อุปถัมภ์ค้ำสู้สามีสามีบ่มีโทรศัพท์ใส่พี่น้อง
แม่น นี่เพิ่นก็เห็น
ถ่ายคลิป จะถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้
มีความตื่นตันหลายพี่น้อง เดี๋ยวนี้นางหายพี่น้อง <laughs> นางหายโอ้ยอย่าเล่นวัดโศกเดี๋ยวจะเล่าหายน้ำ <laughs> อย่าเล่นวัดโศกแบบนี้สาวลาวสิหายน้ำพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ
<laughs> อืม อืม เพิ่นดีใจแฮงเพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยดีดีใจ
ว่าบ่ออกว่า
ดีใจแฮง อืมใจเย็นๆใจเย็นๆ เพิ่นเห็นความอันนั้นเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะเพิ่นก็ มีความกระตือรือร้นอยากเฮ็ด YouTube เพิ่นก็ให้
สามีบ่ได้ลงคลิปมาเป็นสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาแม่นบ่
อืม
มีความปีติ
โทรศัพท์ลงคลิปบ่ได้
ดีใจแฮงหลาย
ดีใจ
นั่งจนน้ำตาซึมพี่น้องเอ้ย ยกยกกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ อืม ใส่หูฟังสีเหลืองน่ะเนาะพี่น้อง
สีเหลืองสายฟัง
แม่นเพิ่นได้มาแล้วเด้อ ตอนนี้สาวลาวก็หาก็มาแต่ปากซ่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจแฮง
ไปหาแต่เช้าๆพุ่นแหละ ไปขายปลาแดก ผู้อยู่ในนี่บ่อยากซื้อปลาแดกนำบ่เนาะ
นี่เฮ้ย เตี้ยปลาแดก
มีปลาแดกมีแจ่วอันน่ะแจ่วบอง เออ มาแต่ขายปลาแดกอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยมามาก็ซื้อโทรศัพท์มาให้สามีเลย
ขอบคุณหลายๆผู้ใจดีที่
ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีแม่น ฝากโทรศัพท์มาให้สาวเมย์ขอขอบพระคุณหลายๆบ่ฮู้ว่าสาวเมย์สิตอบแทนแบบใดเนาะ
โดย อ้าว เจ้าก็เฮ็ดความดีไปเรื่อยๆเนาะก็ เฮ็ดในสิ่งที่ถูกที่ควรเนาะเป็นการตอบแทน ที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะเพิ่นก็อยากเห็นคลิปดีๆผลงานดีๆมาให้เนาะ เพิ่นก็จั่งซื้อมาให้แล้วก็ ให้ตั้งใจเฮ็ดคลิปผ่านกฎไวๆเนาะ แม่นเพิ่นก็ อยากเห็นผลงานของสาวเมเนาะเพราะว่า สาวเมก็เพิ่นเห็นความกระตือรือร้นแล้วก็การเฮ็ดเวียกเนาะก็ไปนำเพื่อนนำฝูงเนาะพี่น้อง ที่ว่ามีหยังแหน่สาวเมเจ้าก็เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ติมีแต่ให้สาวเมก็โอ้ย <laughs>
จักมีหยังแหน่เบิ่งเด้อสาวเมย์ยังบ่ทันได้เบิ่งสาวเมย์ดีใจแฮงจน
อืม
บ่ได้เบิ่งอิหยังเลย มีสายฟังพี่น้อง
อืม
นะ
อย่าดีใจแฮงจนดึงออกมาขาดพุดจ้ำ <laughs> อันนี้
อ่ะ
โทรศ
มีโทัรศัพท์
พท์
พี่น้อง
โทรศัพท์ อันนี้หน้าจอเก่าวันหกจุดห้านิ้วนี่แหละพี่น้อง
ปากกามีหยังอีกเบิ่งก่อนเด้อ
อืม ยังลำอ้อยบ่นี่
อีหยังอันนี้ทางในนี่นะเบิ่งก่อน
มันเป็น
มันแข็งๆเฮ้ย
อันนั้นมั้ง อันนี้ก็เนี่ยเอาอันนี้ซิม
โอ้อันคู่มือ
อ๋อ อืม
คู่มือคู่มือ
คู่มืออันนั้นเขาเจ้าติดให้เลยเด้เองให้เขาเจ้าติดให้เลย
อ๋อ อ๋อ
ฟิล์มมีมันมีฟิล์มกันแต่
สายสาด
อืม แล้วก็ใช้ชาร์จ
สายหูฟังพี่น้อง
อืมในโคบพี่น้อง
ได้ครบ
ได้ครบแล้ว
อืมได้ครบแล้ว
ตอนนี้สาวเมก็ดีใจแฮงหลาย เฮ็ดผลงานดีๆให้พี่น้องได้รับชมนำเด้อสาวเมเด้อ
โดย สิตั้งใจเฮ็ดให้ดีที่สุด
อันนี้ก็เครื่องแรกบ่นี่ที่มีผู้มาอุปถัมภ์
แม่น เครื่องแรกพี่น้อง
ขอให้สู้ๆเด้อสาวเมเด้อ
เออ
เพราะว่าสาวลาวก็เพิ่งมาพี่น้องเอ้ยเมื่อยไปขายปลาแดก สาวลาวไปขายปลาแดกไปขายเจล
อัน สาวลาวแชทมาหาว่าอย่าอย่าไปทางใดเด้อว่าซั่นมื้อนี้ อันสาวละสามีก็โอ้ยตกใจว่าสาวพองสิมาหยังเด้มาให้ติดหนี้ติดสินบ่หรือจั่งใด
<laughs> <laughs>
โอ้ยก็เลยนั่งคุยกับพี่น้องเอ้ยน้องว่าเจ้าว่าสิมาให้มีหนี้มีสินซะแม่แฮ่งบ่มีเงินค้ำอยู่
อืม <laughs>
<laughs> นั่งลุ้นกันอยู่พี่น้อง
อืมเพราะว่าแสนมาบอกเพิ่นแต่เช้าเด้อว่าจะไปไสเด้อมื้อนี้ให้อยู่เรือนเนาะเพราะว่าสาวลาวสิมาหา
ก็เลยแกงหน่อไม้ถ่าเพิ่น
มาหิวแล้ว
เอิ้นเอื้อยเพิ่นมาแกงให้ไหนเอื้อยเพิ่นหาก็
หิวแล้วหิวแล้ว อัน
โอ้ย
อันนี้คือโทรศัพท์เพิ่นโอ้ยเพิ่นดีใจแฮงหลายพี่น้องเอ้ยสุกิโมกิกินี่แหละพี่น้อง
เบิ่งไปอัน
อันนี้ก็
แกงผ้าขาวมาให้ตักได้ลูกลากในที่บอกที่เองนะลูก
เพิ่นขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะที่ซื้อโทรศัพท์ให้สาวเมเนาะที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูเพิ่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเพิ่นดีใจแฮงจนน้ำตาแตกออกพี่น้องเอ้ยสาวสอนหรือว่าสาวเมเพิ่นก็ดีใจจนน้ำตาไหลเนาะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเด้อพี่น้องที่ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าเมตตากรุณากับสาวเมเนาะเพราะว่าเพิ่นมีความตั้งใจที่อยากจะเฮ็ด YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็มีความด้านขัดข้องคือแบบบ่มีโทรศัพท์ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยเนาะที่เมตตากรุณาเราหลายๆ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าสาวลาวก็ดีใจได้พี่น้องดีใจที่เห็นแบบว่าเออสาวลาวก็เคยแบบว่าต้องดิ้นรนอิหยังหั้นนะพี่น้องคือว่าบ่มีจักเราสิเอามาแต่ไสเนาะพี่น้องในเมื่อมีผู้เมตตากรุณามีผู้อุปถัมภ์เราเราก็ดีใจเนาะก็เช่นเดียวกันกับสาวเมเนาะเพิ่นดีใจจนร้องไห้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่บ่มีหยังสิตอบแทนเลยเพิ่นว่าเพิ่นน้ำตาไหลเพิ่นว่าเพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นสิทำคลิปให้ดีที่สุดตามที่ พี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นตั้งไว้ให้เนาะคือแบบว่าคือซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็คือถ่ายทอดคลิปก็ สิถ่ายทอดปกติเนาะบาดนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่กี้นะเพิ่นสิว่าเป็นสองอาทิตย์แล้วบ่ได้ลง เพราะว่าความจำเพิ่นเต็มพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณอีกเทื่อเนาะ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า